สวัสดีครับ พบกับ HEADBLOOD TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เกม GTA V Online นะครับ ประเทศ สี่ King Legend นะครับ เรามีอีกหนึ่งอาวุธนะครับ มาทำการทดลองให้ดูในวันนี้นะครับ ก็คือคมแฝกนะฮะ เป็นอาวุธแรอาวุธหนึ่งนะครับในประเทศครับ ของชั้นปี ปวส นะครับ ซึ่งก็ใช้ใบความรู้มากกว่า หกพัน ใบนะฮะในการขึ้นชั้นเรียนขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าเสียงเอฟเฟกต์ในการตีของคมแฝกนั้น รวมถึง damage ของคมแฝกเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาลองการตีโดยมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูนะครับ จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการทดลองคมแฝกนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า damage ของมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตีห้าทีก็สิ้นชีวิตแน่นอนครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.